เอาละครับก็ต้องกราบสวัสดีเนี่ยผมอยู่กับผมไมเจเอ้ยไม่ใช่ละ เอ่อไมเจเออใช่ MyJGamer TV นั่นเองเดี๋ยวผมก็วันนี้ผมจะมา ทดสอบเล่นเกมใหม่เนี่ยผมซึ่งเอ่อเปิดให้เล่นแล้วมาเนี่ยผมก็เพิ่งโหลดมาวันนี้เนี่ยผมก็เป็นเกม Genshin Impact แล้วผมโอเคผมก็ล็อกอินเฟซเดี๋ยวผมก็ลองเริ่มกันเลยดีกว่าอ่าแต่เพื่อเริ่มเนี่ยครับ เนี่ยมาดูกันว่ามันจะกระตุกกันหรือเปล่านะเล่นในมือถือนะแตะเพื่อเริ่มนะครับผม อ่ะ โอเค ก็มันเกมที่เขาเห็นเขารีวิวกันเยอะเนี่ยผมก็เป็นเกมที่ภาพสวยเนี่ย เธอบอกว่าพวกเธอมาจากโลกอื่น แล้วลงมาที่นี่เหรอนะ <coughs> มีภาษาไทยให้เลือกด้วยนะครับผม ผมมันเป็นซับไทยนะผมเพื่อไปยังโลกต่อไป <coughs> แต่กับมีเอ้ย มาขวางทางเธอไว้ผมอ่านไม่ทันนะ <coughs> เจ้าคนนอกการเดินทางของพวกเจ้าสิ้นสุด เฮ้ยอ่านไม่ทันใครนะ ผู้ยึดมั่นในโอ้โหยอันนั้นก็อ่านอ่านซับได้ด้านล่างเลยนะผมก็ถ้าใครตาไวก็อ่านได้นะผมคนที่ดูอนิเมะนะที่เป็นซับไทยแล้วจะอ่านทันอยู่นะส่วนที่ <coughs> ไม่ได้ดูก็จะอ่านไม่ทันนะอันนี้ก็เป็นโอ้โหกราฟิกดูอลังการมากเลยเนี่ยเกมโทรศัพท์ที่ ผมว่าน่าเล่นนะเนี่ย อะไรเนี่ย เลือกหนึ่งตัวละครฝาแฝดเอ๊ะ เลือกได้สองตัวครับ มันจะเป็นด้านขวามือแล้วก็ด้านซ้ายนะครับผม ผมคิดว่าทุกคนคงจะเลือกเป็น ด้านซ้ายอยู่แล้วเนาะมันดู <coughs> น่ารักใช่ไหมตั้งชื่อแอร์ ชื่อว่า อะไรเดีย <coughs> อ่า ฮินามิแล้วกันโอเค ยืนยันเข้าไป อ๋อ ดูกันนะว่ามันจะกระตุกหรือเปล่าเดี๋ยว ลิ้นจะพันกันทำไมเนี่ย โอ้โห โอ้ถ้าเลือกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็จะตายนั่นเอง ใช่ไหมคือไปได้แค่ตัวเดียวใช่ไหม ฟันเข้าไปโอ้โหเอฟเฟกต์ สวยงามมาก โห อะไรนะ โอ้ยเป็นไรเลยเหรอ โอ้ยโอ้ย
どうするつもり？
เกิดอะไรขึ้นนะผม เนี่ย
こうして
ก็อย่างนี้แหละเทพที่ไม่รู้จัก
知らぬ神私の兄空を連れ去っていった。そして私も神に封印され、
ผมนี่อ่านภาษาไทยไม่อะไรเนี่ยนั่นพาตัวที่พี่ชายของฉันไป
本来の力を失うことになる。神との世界を乗り越えてきた私
และฉัน
ここで
ก็ถูกเทพ
囚われの身となった。
ไล่ผนึกและสูญเสียพลังที่เคยมี ไปพวกเราไม่เคยก้าวข้ามผ่านโลกอ่ะ เลยเล่นแล้ว
してそれから何年経ったのか、私にはもうわからない。でもいずれ必ず突き止めて。
ก็สามารถอ่านอ่านอ่านซับไทยได้นะ
かねてからずっと一人でさまよってた。
ทุยแต่ส่วนเสียงเกมก็จะไม่ค่อยได้ยินนะเพราะว่าผมเป็น
それでま
ไมค์จากหูฟังใช่ไหมมันก็เลยไม่ไม่ได้แยกเสียงนะผมไม่มีตัวแยกเสียงด้วยนะครับ <coughs> เลยทำให้มีเสียงแต่เสียงพูดมันจะเสียงดังนะผมแต่เสียงเกมจะเสียงเบามาก นะผม ถึงเวลาแล้วที่จะออกเดินทางกันเถอะ เวลาแล้วที่จะออกเดินทางกันเถอะอ๋อ มาเลื่อน อ่ะ โอ้ยซูมออกซูมเข้าได้แอบ อ่าลากนิ้ว หรือ อ่ะ อ่ะซูมออกซูมเข้าได้ครับ ใช้ปุ่มทิศทางเพื่อเคลื่อนตัว อู้อันนี้คือพุ่งได้อันนี้กระโดด อันนี้อันนี้ฟัน โอ้โห โอ้โหยังสวยกราฟิก โอ้หญ้าโอ้โห นะ <coughs> ภาพยังสวยเลยครับผม วิ่งไปโอ้โหดูทะเล ทะเลแสนงามแสนงาม ดูท้องฟ้าสดใสว้าว มันเกมมือถือที่ อืม ยุคนี้นี่ สามารถกด ฟันได้เอื้อเอื้อ ลอยไปนู่นแล้วลงน้ำแล้ว เอื้อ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 เรียบร้อย อืม นั่นจะให้ไปจุดข้างหน้านะครับผม นะเดินไป โอ้ภาพสวยมากเลยเนี่ย แต่ว่ากระตุกนิดนึง นะผมมันจะอยู่ที่สามสิบเฟรมอ๋อจุดตรงนี้เหรอ จุด teleport อ๋อสามารถ warp มาได้เหรอสามารถ teleport มาได้เหรอ อ่ะสามารถ teleport มาได้นะดูเส้นทางได้ที่ map นะ อ๋อก็ไม่เห็นมีอะไรนี่นะ โอเคไปกันต่ออู้ ยอมจริงเลยภาพสวยจริงนะ ไม่ใช่แค่ภาพแล้วตัวละครก็ด้วยแอะ ยังไงล่ะ ใครที่ไม่เคยเล่นผมแนะนำเลยนะโหลดมาเลยเนี่ยผม โหลดลองเล่นกันเลยเนี่ยผมเกมดีๆแบบนี้ภาพสวยแบบนี้ แอมไม่ได้หาได้ง่ายๆนะ เกมฟรีด้วยอืม
登るにはスタミナを使う。
โอ้โห ปีนได้นะผมนะ
回復には時間が必要。
โอเค
さあ、ルートを決めたら出発だ。
ก็สามารถอ่านซับไทยได้นะผม แต่ผมก็อ่านไม่ค่อยทันนะครับ ก็ <laughs> ก็อ่านอ่านดูก็ได้นะ
この世界にいる七柱の神のうち、
เราเทพเอ่อทั้งเจ็ดแห่งโลกใบนี้ทุยทุย
どれを探してるんだ？
จะทำให้อันไม่ค่อยน่าสนุกก็ตรงที่ผมอ่านไม่ทันเนอะเก็บผลไม้ได้ด้วย นะ มีช่องเก็บของเอ่อกระเป๋าด้านบนเนี้ยนะ เก็บผลไม้อ่า ตัวนี้กระโดดเก็บเข้าไปอ่ะ ก็บอกได้ว่า กินสเปคเหมือนกันเนี้ยสำหรับโทรศัพท์ผมนี่กระตุกมากเลยตอนเนี้ย อืมเครื่องร้อนเนี้ยร้อนแบบร้อนแทบจะระเบิดใส่หน้าเลย ว้าว แล้วจะลงไปด้านล่างยังไงอะ โดดลงมาอย่างนี้เลยเหรอ ไม่เป็นไรแฮะ ว้าว อ๋อ คือที่จริงไม่ได้โดดลงมาหรอกแต่ว่าผมโดดลงมาใช่ไหม อยู่กับ Genshin Impact เตอร์ผมเนี่ยฮะ อือหือ
あれが七天神像だぞ。
มันคือ Statue of the
神をかたどった像は
นี่อ่านไม่ออก รูปปั้นของเทพได้
七神の象徴としてこの大陸に点在してるんだ。
กระจายไปตามพื้นที่ต่างๆในแผ่นในแผ่นดิน เป็นสัญลักษณ์ถึงการควบคุม การควบคุมไอ้การคุ้มครอง <laughs> โลกจากเทพทั้งเจ็ด
ななつの元素の神のうち、
ในหมู่เทพ
これは
ทั้งเจ็ดนั้นเทพ
風を司るものだな。
หืมเทพอะไรเนี่ย เทพตนนี้มี
お前の探してるのは、
โอ้ยผมนี่โดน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 
風神の領地に連れてきたのには、ちゃんとした理由があるんだぞ。
ก็สามารถอ่านซับได้นะผม นะ ไป คนแปลกหน้าผู้ อะไรวะ
ほら、言葉は歌となり、
ผมจะเดินลงไปด้านล่าง
この中に、
เอ๊ะ
きっとお兄さんの情報があると思うんだ。もちろん、神が答えてくれるかは、
โอ้โห ภาพสวยมาก
やってみないとわからないけどな。よし、急ごう。
Let's go นะ ภาพสวยจริงบอกเลย โอ้ดูน้ำดูอะไร ภาพสวยมากครับผม นะ
そのまま泳げるぞ。
ว่ายน้ำข้ามมาได้เลยนะ อ่ะ ให้ว่ายน้ำครับผม อืม ว่ายน้ำไป โอ้ มาที่รูปปั้นตรงนี้ เอามือไปสัมผัสนะผมเกิดแสงประกายขึ้นมานะ อะไรอ่ะ โอ้โหเข้ามาในตัวด้วยเหมือนจะเป็นพลังใหม่ นี่มันอะไรเนี่ย โอ้ เป็นเปิดแมปนั่นเองนะ
どうだ？この世界の元素を感じた。
แรงประจนภัยเวลสอง
どうやら
ดูเหมือนว่าเพียงแค่สัมผัสกับรูปปั้นนี้แล้วเธอก็จะได้รับพลัง
お前は神像に触れるだけで風の元素力を手に入れられるみたいだな。
ของลมทันทีเลยนะ
この世界の人が力を得るのは
คนบนโลก นี้
お前みたいに簡単じゃないんだぞ。
หากอยากจะได้รับพลังมันเป็นไปไม่ได้เลยมันจะง่ายแบบเธอนี้ผิดปกติสามารถเลือกคำตอบได้นะแหล่งพลังงานพวกนี้
おかしいは神様にとって失礼だぞ。ここから西へ行くと自由の都、モンドに行けるんだ。
ตัวอ่านได้นะผม
モンドは風の都市で、七神の中で風
ผมก็จะ เล่นๆสักพักหนึ่งนะผมก็
神像から力を得られるお前。
ภาพสวยจริงเนี่ย
モンドには吟遊詩人がたくさんいる。よし、じゃあ行くか。
ดีละงั้นออกเดินทางกันเลย
この世界の元素はお前の祈りに応えた。
พลังงานธาตุของโลกนี้ตอบ
いい兆しだと
สนองต่อการ
オイラは思うぞ。
อธิษฐานฉันคิดว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะโอ้โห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 ใช้พลังโอ้ไฟไฟไฟกดค้างเนี่ยเพื่อใช้พลังได้เย้เย้อะไรอะไรอะไรเยอะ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 
風。
เยอะพลังลมเยอะเยอะกล้องมุมกล้องมันก็ซูมออกเกินเยอะยิงพลังเข้าไปนี่ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยฟันไป
これ、
เยอะ
先人にもらった風元素の力だ。
นี่แน่ เรียบร้อยไปกันต่อได้
オイラもこんなかっこいい戦い方ができたらな。
เหมือนจะให้ว่ายน้ำข้ามไปนะผมเนาะความสวยจริงเนี่ย <coughs> โอเคครับผมก็นี่ก็เป็นระบบการตั้งค่านะผมการแสดงผลโอ้สูงสุดเนี่ยสูงสุดสูงมากนะเสียงเนี่ยข้อมูลอ่ะการควบคุมประมาณนี้นะผมเนี่ยระดับตั้งค่าก็ปรับสุดนะครับโอเค แปลกที่เกมจะภาพสวยนะ โอ้โห มีเงาเมฆด้วย โอ้โห มีเงาเมฆด้วยครับท่านผู้ชม เนี่ย อู้ดูดิ เงาเมฆเคลื่อนตัวไปแล้ว โอ้โห สุดยอดเลยเกมนี้ เก็บดอกไม้ฮะ มีนก มีอะไรเยอะแยะมากมายเลย อะไรอะ โห มังกร
なんだあれ。
คนนั่นมันอะไรนะ
なんかでっかいやつ
มังกรบินผ่านเนี่ย
飛んでるぞ。森の奥に行ったみたいだ。
มี monster ด้านนี้ด้วย
気をつけて進もう。
สวัสดีครับ เย้เย้เย้ อัปเดต นี่เนี่ย นี่เย้ เย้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  เย้ เย้ มุมกล้องมันขยับไปไกลเนี่ยผมขยับออกไปห่าง จากตัวละครเนี่ยผมเมื่อมีการต่อสู้เกิดขึ้นเนี่ย เปิดหีบมีอะไรเนี่ย เก็บทุกอย่าง เนี่ยโอ้โหกราฟิกสวยมากอืม โอเคผมผมคงต้อง จบไปเพียงเท่านี้นะฮะผมเพราะว่าดูจากมันกินสเปคมากเลยนะ กระตุก เนี่ยอย่า ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะผมสำหรับช่องมือใหม่อย่างผมเนี่ยกระโดดอย่าอย่าวิ่งไปอย่ากระโดดเนี่ยภาพสวยจริงบอกไว้ก่อนนะโอเคก็ต้อง จบคลิปเพียงเท่านี้นะผม ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับนะ โอเคบายครับทุกคน